ยอนซิโอรอรบุนสวัสดีทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วกับข่าวสารดีๆจาก F e, แอปทีมีหรือว่าไลน์คนมากเกินหน่อยแอปแดงมือนี้จะมาสอนวิธีการใส่คะแนนสะสมและคูปองโอนเงินฟรีว่าขั้นตอนมันจะเป็นอะไรเข้าไปบังกันเลยให้ทุกคนเข้ามาในหน้าแอปเลยเดอ้อหลังจากนั้นให้ทุกคนสังเกตอยู่ทเครื่องมือมือสุดมันจะมีคะแนนสะสมอันนี้คือคะแนนที่เขาสะสมได้ให้ทุกคนติดเข้าไปเลยหลังจากนั้นมันจะมี ไปที่ลานค่ากับจนะีมีเนาะให้ติ๊กไปที่ร้านค่าจีมีได้หลังจากเข้ามาแล้วให้ทุกคนกดบริการคูปองจีมีกดเข้าไปเลยหลังจากนั้นมันจะให้ห่าเรือคูปองสําหรับการใช้บริการเนาะให้ทุกคนติก๊กเลือตัวที่หนึ่งได้เลยแล้วให้ทุกคนเลือนมาสุดมือเลยเนาะเลือนขึ้นเลย ทั้งด้านล่างเนอะรวมสุดมันจะมีแหลกคะแนนให้เขาติดเหลือคะแนนได้เลยก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะให้ทุกคนกลับมาในด้านหลักเนาะคะแนนของเขามันหายแล้วเนาะก็คือแบบคะแนนของมันตัดไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอันนี้จะมาใหตัวอย่างในการโอนเนาะตัวอย่างคือเขาสีโอนหนึ่งล้านห้าพันวอนยิงเข้าไปเลยถ้าโมนติว่าเขาสีโอนไปเพิ่งจิตัดแต่หนึ่งล้านวอนจากบัญชีของเขาเนาะก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆเนาะที่แอป j ีนี y เพิ่งจัดมาเนาะ ทำฮอดขันตอนนี้ก็คือประเสร็จสมบูรณ์แล้วเนาะและถ่ายสุดรอนสุดท้ายนี้เนาะก็ขอขอบใจทุกคนที่มาฟังจนจบเดี๋ยวเมื่อหน้าทางแอปที e น,นี้คงมีสิ่งดีๆมาอัปเดตใหม่ีิมาอัปเดตให้ฟังอีกครั้งเด้อวันนี้ขอขอบใจทุกคนที่เซอบริการกับแอปทีน e ีขอขอบใจ